นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปติชฌามิ นาสัมสิโม พรหมาจะมหาเทวา สพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชฌามิ นาสัมสิโม พรหมาจะมหาเทวา สพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชฌามิ นาสัมสิโม พรหมาจะมหาเทวา สพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชฌามิ นาสัมสิโม พรหมาจะมหาเทวา สพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชฌามิ นาสัมสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิต เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามิต นาสัมสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิต เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามิต นาสัมสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิต เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามิต นาสัมสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิต เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามิต นาสัมสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิต เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามิต นาสัมสิโม พมมาจะมหาเทวา สพเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิต เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามิต นาสัมสิโม พมมาจะมหาเทวา สพเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิต เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามิต นาสัมสิโม พมมาจะมหาเทวา สพเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิต เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามิต นาสัมสิโม พมมาจะมหาเทวา สพเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิต เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามิ นาสัมสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิต เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามิต นาสัมสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิต เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามิต นาสัมสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิต เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามิต นาสัมสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิต เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามิต นาสัมสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิต เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชฌามิ นาสัมสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ